แต่แงจริงไงจริงไหมเขาไม่แรงจริงปหมฮ่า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 เออครับแฟนทำอยู่อยากให้เป็นแฟนค์ไงไหมฮ่าแน่แน่แน่ดินของเชียร์เยอะบอลเชียร์เยอะเอาล่ะทำก่อนที่จะมามาเล่นเป็นนานักอบเข้ามาเ่ยก็ไปไปที่ญี่ปุ่นใช่ค่ะก่อน่หัวพี่ต้อมพี่ต้อมมีโอกาสได้ไปงานนี้พรนนะครับประมาณสามเดไปทำอะไรคะไปเป็นนางแบบแรกเกีย ตอนนั้นก็ถือว่ายิ่งเด็กมากๆที่ไปถืออายุประมาณ1 6ไม่เคยได้ยินว่านางแบบแลกเปลี่ยนเคยได้ยินกับไปเรียนนักเรียนแลกเปลี่ยนมันเป็นยังไงนะนางแบบแลกเปลี่ยนเราไปทำงานไปใช้ชีวิตที่นู้เลยแต่ว่าเราเราไม่ได้เรียนจะไปนไปทำงานเลยตั้งแต่ตอนอายุ1 6 26ปีวันนั้นไม่เรียนแล้วไปทำงานเลยเราเราเลือกที่จะเรียนการศึกษานอกระบบอีกตอนไม่แทนเพราะว่าเราตอนนั้นเรามีโอกาส เรามีโอกาสที่จะได้ลองไปทนทางที่นู่นเนเรื่องที่สำหรับโอเคควบคู่กับการเรียนด้วยด้วยการเสริมการสื่อสารระบบเป็นออนไลน์ที่ประเทไปเพื่อให้ได้การรับของฝั่งไทยครับครับการเรียนก็ยังคงรักษาอยู่แล้วก็รับโอกาสที่เกิดขึ้นแต่ว่าที่ถามว่าไปที่ญี่ปุ่นไม่ง่ายเลยไม่ง่ายค่ะต้องบอกว่าตอนที่บุ๊คไปก็เด็กมากๆคือเราก็ยังไม่เจอชีวิตเราคือเวลาเราอยู่ที่บ คอ,อ,อยซัพพอร์ตมาช่วยเราเสมอจากเวลาที่เราก็อยู่คนห้องคนเดียวเราได้เรียนรู้ว่าสุดท้ายแล้วชินไม่มีอะไรอีกมากมายที่เราแบบต้องทำด้วยตัวเองบ้างอย่างเช<ด>่นอะไรบ้างการจักรางชิตเลยหนึ่นงก็คือการทั้ทงการเรียนกับข้าวท เอาเวลาเราไปมันก็ต้องมีมีท่ายมีสังกัดใช่ไใช่เออแล้วเขาไม่ดูแลแบบไม่แคร์เหมือนกับเราเป็นพ่อรักไมันเป็นดารายเลยนะไม่เลยคนเนึงดูแลตัวเองดูแลทุกอย่างชีวิตจักการทำงานเปแค่งานเองดูแลทุกอย่างเองเราต้องแบบต้องสู้ต่อประมาณนึงกับการที่ก่อนหนี้ยเรามีชีวิตที่แบบมีคนชักลิ้มแล้ว่ได้ไม่ได้ไมบอยากจะจังนะวันที่แบบผมไปแล้วเวยประหารชีวิต ทำไมต้องมาเจอแบบนี้ด้วยจริงๆพออยู่ไปเริ่มตับตัวเข้ากับสิ่งต่างๆที่เราอาจจะไม่ชินเราเริ่มทำจทนชินคะแล้วก็รู้สึกว่ามันมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้แล้วก็เอามาตัดกันตามก็ค่ะ<ร>ไม่เสร็จปีแบบ3ปีให้ประสบการณ์อะไรกับน้องก็ได้ค่ะให้ประสบการณ<า>์ เริ่มตั้งแต่ตอนรุ่นช่วงแรกๆมีอะไรที่เราต้องปรับตัวการปรับตัวในการชีวิตคือจากเด็กที่เราต้องโตขึ้นไปสิบเอ็ดคนเลยเพราะว่าสถานการณ์ไร้ร้อนบังคับให้เราต้องเป็นคนรุ่นที่เดียวที่อยู่ด้ยกันแล้วอดทนอยู่มาแล้วต้องอดทนด้วยใช่เออไม่อยากกลับไหมตอนแรกๆไม่ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วท้อกลับดีกว่าไม่เลยหรอ ว่าเราเรายังนเกษตรอ้าวโอเคใช่ค่ะยังไม่ตอบในวิชาก็คือประสบการณ์การทำงานในประเคือญี่ปุ่นเขาค่อนข้างตอนที่เรียนญี่ปุ่นเราแตเราก็ต้องไปทับงานไปที่นี่ว่าอะไรต่างๆเยอะมากแล้วเราก็ได้เห็นรูปแบงการทำงานต่างๆทำให้เรารู้สึกว่าเพื่อนเระใช่ไหมเออแยกทิศในการทำงานของเราเปลี่ยนไปทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้นว่าการที่เราจะ เราก็ทำเ้าเราก็มาตัวเองเอราจะได้มีงขึ้นไดคนไทยเป็นคนวิเคราะห์ให้เราวิเคราหเองนอกจากดูแลตัวเองแล้วยังวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งและนานนี้บอกเรายังในบ้านด้วยเปลี่ยนวการทำงานทีมแต่ว่าช่วเวลาเราไปทำงานที่างเราต้อม้ทุจะเร่อสัเกียรติการที่เราเ้ารบ้ามากที่เนี้ย อ๋อน <T il t ình> ั ừ ่เลยทำให้เราใช้ชีว ouais. ิตอยู่ที่นั่นโดยที่ไม่ท้อกอดไม่เนื่อยแค่สองช็อตเราก็เดินกลนแล้วพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยตอนนั้นพูดคุ่นแบบไนไม่ได้ใช้ษาเะว่าก็เรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยาษาแบบักฤษ อ่าบตอนกับมารับประสบการณ์สุดท้ายเลยญี่ปุ่นการงานจากคนไทยในการทำงานย่างไรบ้างการทำงานญี่ปุ่นค่อนข้างงีซีเรียสแล้วเป็นระบบมากๆแต่จริงๆชอบอะมันเป็นการทำงานที่ปุ๊บป๊อ S <S บ้านเราก็แตกต่างกันหน่อยนะบ้านเราก็ดูสบายขึ้นหน่อยสบายขึ้นอ่านะครับส่วนน้องแทมผู้หนีชีวิตนี่เท่าที่พี่ป๊อปสื่อทราบม,มาน้องแทมนี่จะไม่ธรรมดาเลยครับสไลด์เด็กๆนี่โอ้โหเกเรเกตรงเที่ยวฟ้าเลยแหละเป็นยังไงน้องแทมครับชีวิตในวัยเด็กไปเรียนมันก็วัยชุ่นนองผมว่า เชื่อว่าแต่ผู้วันนี้น่าจะดีกว่ายุคที่ผมเป็นอยู่นะครับก็สมัยก่อนมันค่อนข้างที่ยังไม่มีโซเชียลอาจจะมีแต่ผมไม่ค่อยได้สนใจว่าอาจจอยู่แต่กับเพื่อนก็เล่นเกเรตามภาษาเด็กครับผมก็เกเร่จนถึงขั้นแบบทำให้โดยติดสูงก็มีในเรื่องที่เราไม่ได้สในใจกรัรอย่างนีอย่างนี้นครับศาสตร์ครับเพราะว่อนออสาอนสตร์มากก็จะมีเรื่องเราบิลเลี่ยมหน่อยลเลี่ยมว้เด็กอะไยมีเวลาให้ผมกี่เรเอง มีเวลาได้35นาทีครือทือจริงๆอ่ะในในเรื่องของวิชากรรมตัวเองมันก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะมันก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องปกติผู้ชายที่จะมีเรื่องร้องวิวาสในโรงเรียนเนี่ครับหัวหน้าท่านมีทะเลาะวิวาสในโรงเรียนมีเรื่องการติดโสนติดติดรอรอไม่ตั้งใจไม่เข้าเรียนครับไปทําอะไรไปกับเพื่อนครับเที่ยวเล่นเที่ยวเล่นเล่นครับคือเราอาจจะชอบกิจกรรมมากกว่าค่ะ ชอบกิจกรรมมากกว่าก็พอมันไปในท่านกิจกรรมมากๆมันก็เลยไปทํากิจกรรมข้างนอกโรงเรียนมากกว่าในโรงเรียนอะไรไปสนใจถ้ารู้นี้ก็น่าจะตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนโน้นแล้วครับจริงๆอ่ะถ้าตั้งใจเรียนตอนโน้นผมน่าจะก็เป็นด็อกเตอร์โอ้วเข้มเอาขนาดนั้นเลยเหรอจะเป็นด็อกเตอร์เลยนะชีวิตเขาไปดิพอถ้าย้อนกลับไปได้ จักบเรื่องการเรียนเนี่ยนะภาพบอลลูนในรั้วโรงเรียนมันข้าที่จะมีเยอะความความสนุกในตามวัยครับโดยมันมีพอเรากลับไปหงายย้อนย้อนกลับไปดูเด็กๆทุกวันนี้เนี่ยดูเขาเพื่อนเขาเนี่ยเขาต่อกันแบบอย่กงน่ากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าลูกของเราตัวเราเองไม่ค่อยได้สนใจเขาจะขับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในโลกของไรอะไรเงี้ยแล้วก็ในเรื่องการปรับตัวการใช้ชีวิต ก็จะไม่เหมือนกับเด็กที่เรียนในโรงเรียนเรจะตัดต่างออกไป่านี่คือถ้าสมมติว่าไน้นำน้องๆได้ก็ให้ตั้งใจเพิให้ตั้งใจเรียนครับให้ตั้งใจเรียนเพราะว่าหนึ่งครับพ่อแม่เสียเงินให้เราไปเรียนอ้าดังมันเพราะนั่เสียใจเสียใจครับเสียใจครับเรามันมันเป็นตัวเราเองที่เลือกที่จะเดินเดินออกจากครอบครัวในตอนนั้นนะครับความสัมพันธ์ก็มันมันด้วยกัน คิดว่าพ่อแม่แยกทางกันเราก็ไม่รู้ว่าเราจะปรึกษาทางไหนดีอะไรนะก็เลยเลตัดสินใจเลือกเส้นทางตัวเองก็เดินหป็นหลังที่ทางครอบครัวก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเงียบหน่อยไม่รู้ว่าจะปรึกษาไม่ได้ซึ่งจริงๆเนี่ยอ้อมกอดของครอบครัวเนี่ยพอที่จะกอดเราอยู่แล้วเราเลือกที่จะไห้เราอยากไปในเส้นทางตัวเองแบบนี้ก็เลยมีทางแต่ว่าโชคดีนะที่แคมดีได้รับโอกาสดีชีวิตเรากลับมาได้กลับมาได้ เ้ามาเป็นช่องเจ็ดไปยังขออนากขึ้นมาบปปัญหาใครโดหมากเลใครมากมากครับเมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าเราเราเรียนสาชื่ออ่าเราก็จะชอบในเรื่องของรู้กแต่งแต่งรถก็ไม่ได้สนใจเข้าสังคมก็ไม่เป็นพูดคุยกับคนก็ไม่เป็นไม่มาที่จะเข้าไปหาคนด้วยก่อนก็ท่อนท่าเนีติดมากไม่ค่อยคุยกับคนเข้าสังคมยากครับแล้วใครไปเจอเข้มได้เนี่ยไปไปเรามาคือช่วง ช่วงต่อแน่ที่จะมาเข้าชอบเด็ดนะครับเด็ดนะพวกขำใหญ่เลยอ้าวเเรื่องจริงของเทยใหญ่ออกมาพูดบนเวทีด้วยบกฟังไปหมดแล้วครับบล็อกไปหมดแล้วครับเมื่อก่อนก็ยังมีในเรื่องของงานแฟชั่นโชว์เยอะๆก็มีคนติดต่อไปเราก็ตัวสูงหอมอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะเป็นรายได้ได้เมื่อก่อนมันค่อนข้างที่จะเยอะมีงานเกือบทุกวันที่มันงานไม่ได้พูดครับ เดินแบบเสร็จรับตังกลับบ้านหล่อหอสวยสวยนี่เลยครับลายเลยพอไปไปมามาเราก็เริ่มแบบได้รับบทจากเรื่อยๆจนกระทั่งมาเข้าช่องเราช่องก็ลองแก็เลยได้เลยครับผมบอกว่าเข้าช่องก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะทั้งมุกทั้งเข้มเลยทั้งมุกมันยากยังไงเราไปเจอวิกฤตที่ญี่ปุ่นมาเยอะแล้วจริงๆทุกกอย่างไม่ได้มาง่ายอยู่แล้วมาเราก็ต้องค่อยๆปรับตัวเพื่อที่จะได้มาคือแบบเรา อย่างเจเาจมก็่อ่ที่ที่กจะ้เข้ามารนสามคังใช่ครัครั้งแรกมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นยังเด็กอยู่อด้วยดออกไปญี่ปุ่นไปญี่ป่นยังเด็กแล้วก็ยังพูดทองแดงว่าแอคติ้งได้พูดทองแดงนี่คนได้ใช่้ออตรงไม่ได้ดได้ร้อยเปร่ว่าเป็นเหมือนพูดกลางที่อยู่ เนื่อยเอ่อหน่อยครับเราก็โอเคเราไม่าแล้วเราก็ว่าทำไราถึ่าเราพูดช้า a n ยังไม่ได้เราก็ต้องค่อยๆไปเรียน a คติ้งเพิ่มเรียนการพูดเพิ่มเพื่อที่จะได้พูดช้ไครับครั้งที่สองครั้งที่สองพูดชัดขึ้นแ a c ต i n g ยังไม่ได้ดีมา้นดีมา้นใช่ไปทองแดงแเออระหว่างทางก็จะมีอะไรที่เราจะต้องไป บค่อยๆมาค่ะจนจนวาครั้งที่สามองเนียพอไปกันแล้วแล้วก็มาจากจับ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 จั่มับยับจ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 อบจับจักจับจักจับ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 จรบจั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 บาับจักกัรจับจับจั่จับจับจับจาบจนบอับจับจับจับับจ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 ะบจับจับจัับจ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 จับับ จะไปว่าการการ่ายทำทำไมไม่มีพะว่าทไมไีพีว่าเรื่องแรกเป็นเรื่องที่รู้ว่าถารแล้วก็หน้ามองหน้างคือเรื่องว่าหน้ามหาวิทยาลัยโอจะถายละคนไม่ใช่ เนี่ยมอนิเตอร์คือเวลาถ่ายละครใครที่ไม่มีประสบการณ์จะไม่รู้พอถ่ายเสรซตหรึ่งต้องมาเช็คว่าเอ้ยการแสดงบางที้เป็นยังไงบ้างเราจะมานั่งนุ้นไปพร้อมกับผู้กำกับว่าผู้กำกับจะผ่านหรือเปล่าหรือผู้จะผู้กำกับจะให้แก้ตรงไหนถูกไหมใช่ค่ะช่วงใดลงมากคือผู้กำกับก็จะไเรียกมาดูว่าต้องน้องเป็นยังไงถูกไหมถูมเปยังไงเรก็จะได้เรียนตลอดระยะเวลาในการถ่ายทำของเราแล้วที่ขาดต่างเรียนรู้แลตัดใช้ครับแล้วเช่นอะครับครับ วิธีในการเป็นพระเอกช่องเจ็ดป้องพันยังไงหลังจากที่ได้รับโอกาสจากการเป็นในแบบก่อนเนาะแล้วก็เข้ามาเล่นเรื่องแรกก็เป็นพระเอกเลยใช่คับโอ้มันง่ายชีวิตดูง่ายจังเลยที่เพื่อมเนี่ยมันถ้ามองว่าง่ายมันก็ง่ายครับแต่เราโชคเดียวเพ้นที่เป็นคนที่ชอบฟังชอบรับสิ่งดีๆที่ผู้ใหญ่คอยสอนแล้เก็โชคดีที่ได้ได้เจอแต่ผู้ใหญ่ที่เมตตาคอยจะให้คำสอนการแสดงต่าง คนรอบข้างเราจะ่อน่า,า,ท,าที่จะดีมากๆแล้วก็ให้โอกาสเราดีมากๆในตอนไทายละครเรื่องแรกเนี่ยไอโซสอนเนี่ยผมถึงท่านถึงท่านที่ว่าให้เขาเขียนเขียนได้เอาหรอกวางใต้กล้องไห้มผมอ่านราะว่าจําไม่ได้มันด้วยความประมาาด้วยออด้วยความเกล็กด้วยความตื่นเต้นด้วยเราเราทําการบ้านหนักจนเกินไปตอนนั้จัดสลับกันไปมา๋อรอับ ทำกันบ้านล่วงหน้าไปเลยครับทำทั้งเรื่องเลยเพาอะไรครับตอนนี้ปุ๊บเอาตอนตอนหน้ามามาพูดแทนใช่ครับมันด้วยเขาสลับอ่าไปมาสลับมาอยู่ตลอดเวลาเราก็เลยงงนะครับงงแล้วคนที่เป็นคนชี้ชี้ให้เราอ่านนี่คือน้องอินเตอร์นะน้องอินเตอร์นและเป็นลูกเพราะว่าพี่ก็ต้องพูดอย่างนี้นะฮะที่พื่ก็ต้องหนีก็จค่อยจะค่อยพัฒนามาเรื่อยๆครับแล้วก็ต้มิใจไหมมันน้ะใจที่ผ่านมาได้ครับ อินเตอร์ช่วยเราไหมใช่ครับถ้าไม่ได้น้องอินเตอร์ละครไม่น่าจะจบฮะคุณ <c oughs> เล่นครับคุณเล่นเราก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ญญจากในในกองละครนี่แหละจากพ่วงกับจากนักแสดงรุ่นพี่จกรุ่นรุ่นพี่ต่างๆที่เขาคอยที่จะให้ให้ให้ความรู้เรา,ามีวิกฤตอะไรในชีวิตตอนเป็นนักแสดงบ้าง ็นตอนที่ไปเล่นละครแบบโหยงไม่ผ่านจะตีะไม่ได้ไโรถต้มนิโดรดนคนก็มีไหมมีครับมันก็จะมีช่วงที่ผมถ่ายคู่ควบค,คู่กัน <Online. S 2> กับภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับก็<ส>จะมีถ่ายตั้งแต่หกหกโมงเช้าทนผมต้องตื่นเป็นส <c oughs> ี่อาบน้ำจนไปถึงอีกวันหนึ่งซึ่งตอนนั้นเราก็ยังใหม่อยู่ข้ามวันข้ามคืนข้ามวันข้ามคืนแล้วทีนี้พอไปถ่ายเนี่ยมันเป็นวันที่เราต้องเจอมรสมชีวิตในวงการบันเทิงในในการแสดงอะไรเงี้ยครับก็ ถ่ายละครได้ช่วงประมาณปยสองแดดก็แรงจะพักนึ่งพอมติดฝนพักหน้าพอเราไม่ได้นอนตาไมส่สู้แสงอะไรน,นะฮะเพอไม่ได้นอนจัดจัดกรรมเขาเรียกว่าโดดเพราะซ้ำกรรมเพราะอะไรเนราะ ครับโดนมันมันเป็นวันที่เราต้องโดนนะคราโดนวันวันช่วยวันช่วยครับจริงๆวันช่วยของเราเนี่ยครับก็เข้ากับนักแสดงรุ่นรุ่นใหญ่เราก็พูดไม่ได้ทันทีพูดไปก็ติดพูดไปก็ติดหนึ่งเราถกพี่เมาเลยนะเนี่ยใช่ครับไม่ได้ทันทีสุดท้ายพูดไม่ได้โดนอัดฝนตกตกก็ต้องยกซีนแบบแล้วมันก็เป็นปมในใจโดยว่าเราเราจะไม่ไม่ทำแบบนี้อ๋อแต่ว่าวันนั้นคงล้างนะครับ ตาบันทัดคืนครับและด้วยความพร้อมนะเอาบทของครับฉากหน้ามาพูดฉากนี้อะไรเงี้ยไม่ได้สักทีด้วยความใหม่ด้วยฮะไม่เข้าใจอะไรมีอะไรอยากจะพูดถึงนักแสดงท่านนั้นที่เข้าฉากกับเราแล้วสุดท้ายโดนยกไหมโอ้ผมโอ้ผู้เรียนบูชาของขมาเรียบร้อยของเงิเรียบร้อยแล้วโอเคเรียบร้อยแล้วสบายใจแล้วสบายใจแล้วพงอะไรไม่ใช่เป็นติดใจอยู่นะยังจำได้ไม่ติดใจแล้วครับไม่ติดใจแล้วครับขอโทษนะครับ ก็นี่นะครับทั้งสองคนก็พยายามพัฒนาตัวเองเท่าที่ได้ยินมาเนี่ยบุ้เองชัดเลยว่าไปอยู่ที่นูน่นรู้วิเคราะห์ุดอ่อนจิดยังตัวเองอะไรได้อะไรไม่ได้แล้วกลับมาปรับใช้ตั้งแต่ตอนโหสิบหกเนี่ยเริ่มคิดแบบนี้ได้เขาเลยมาถึงจุดนี้ได้เร็วนะครับเช่นไองก็ใช้โอกันนะครับได้รับโอกาสมาแล้วไม่ใช่โอกาสเติมน,นะครับพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลารับฟังเช่นมีคนที่รับฟังเยอะมากเท่าที่ทีมงานบอกที่บัอมาว่าน้องเช่นดี่ ไปได้เร็วแล้วก็เขาเก็บรายละเอียดในทุกสิ่งทุกอย่างที่มีคนแนะนำและเอามาพัฒนาผมว่าผมโชคดีที่ผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยเขาจะพอรุ่นพี่เข้ามาในวงการก่อนเขาจะเจอนั้งดีหลหายมาก่อนเราก็เลยหยิบแต่สิ่งที่ดีที่เขาสอนมาปรับใช้ในใน,ในตัวเองในบางเรื่องที่เราสามารถปรับใช้ในตัวเองได้เราก็จะปรับใช้มาตลอดนะชอบฟังครับชอบฟังเป็นคนที่ชอบฟังมากคแล้วทำไมสองคนเวลาเล่นละครกันเครดิเข้ากันเข้ากันมันเกิดอะไรขึ้น ได้ก็แบบดูแบบดูเป็นธรรมชาติอ่ะเราก็เลื่นไปตามธรรมชาตินะเราไม่ได้คิดอะไรรู้สึกยังไงกับน้ำเข้มน้องมอคือแค่เขาเป็นคนตลกค่ะเวลาบทบาทที่เขาได้คือการเราเวลาเราเชื่อใจบทบาทที่เราเล่นก่อนก็ยิ่งเราสองคนแบบลื่นไหลมันจะรับชมอย่างนี้คือหนูก็ กินในตัวละครก็เล่นไปในแบบที่แบบไม่ได้คิดอะไรเข้าใจอย่างเต็มที่แล้วก็ปล่อยไปใช่เหมือนเราเป็นตัวละครตัวนั้นเลยเออเรียบนะครับก็ตามมันด้วยองค์ประกอบในการทํางานด้วยครับนั่งเองก็เลยไม่เห็นเป็นแบบนี้เนาะก็เป็นเขาเป็นแต่แต่เรื่องนี้มันอ็ข้างเขาเออ่ตัวบทที่ที่มีช่วงจังหวะให้จิ้มหนึ่งนั้นท่าที่จะเยอะแล้วก็การถ่ายทำมันอ็ท่าที่จะ ใส่รายละเอียดในตัวละครเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นพี่หมิงพี่ต่ออะไรนะครับเขาจะใส่รายละเอียดให้ตัวตัวมุกแล้วก็ตัวเราเนี่นยเข้าใจในตัวละครให้ให้ให,ให,ให้ให้มันลึกซึ้งให้มันถึงมากที่สุดอะไรนะครับพอเล่นเราก็มคอรมันเข้าใจตัวบทแล้วเนี่ยมันจะไปได้งา่ายพอเข้าใจหนึ่งแล้วสองสามสามีสม่ห้าก็จะง่ายนะครับนะท้ายนี้นะครับฝากผลงานแล้วก็เดี๋ยวจะฝากโครงการนี้เป็นเอาผลงานก่อนแล้วกันครับตกลง ตอนนี il, s <S name, ้นะครับ hmm. ก mm ็กำลังออนแอร์อ hmm. ย yeah, mm ู hmm. ่ทุกวันจันทร์อังคารนะครับเวลาสองทุกครึ่งนะครับเขือนบ้านไร่สะพ้ายโซนะครับก็จะเป็นละครแนวคอมเมดี้นะครับทุกคนได้ดูแล้วผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีรอยยิ้มมีเสียงมาร์ลแนะนำนครับฝากด้วยนะครับค่ะเราบุ๊ก็เช่นกันคนะสองทุกครึ่งเขื่อนบ้านไล่ตะไ้ายโซค่ะถ่ากเช่นพัชรีค่ะก็รับรองว่าทุกคนจะมีความสุขกและมรดูด้แล้วก็พบว่าอีกคนหนึ่งค่ะบ่วงยิมาลาค่ะเล่นกับเช่นบทการเป็นภาคต่อจากโซลี ครับผมมีถ่ายอยู่นะชาติพยัคฆ์คนดักเองครับเออมีถายเรื่องหนึ่งครับมีายรื่องหนชาติพยัคฆ์คนดังเองครับกำลังถ่ายทำแล้วก็มีบวกวิมาลาซึ่งเป็นภาคต่อของโซเวลีนะครับผมก็ไปรับเชิญครับมีอีไหมมีมีค่ะกวนนเนองลุงนะคเงตามปัติดตามด้วยกับ่าติดตามเ อยากเลาเป็นใจกันไ,ไหมผมไม่อยากราะหนูรักพี่เคสค่ะอรักพี่บุ๊ค่ะโอเคอ่ะออสุดท้ายนี้อยากจะให้เชิญชวนแล้วกันเนาะครับผมทุกวันนี้ที่เรามาจัดโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยก็อยากจะได้รับกำลังสนับสนุนเพื่อให้เราทำโครงการเราทอกเนี่ยแล้วก็สร้างสิ่งดีกับ